อันนี้เครื่องเสียงเนี่ยนะคุณขายเท่าไหร่เนี่ย
นะครับ
เนี่ยชุดเนี่ยชุดที่เปิดอยู่เนี่ย
ทีนี้500เอง
ฮะ
500
500โอ้โห
แพง
ฮะ ถูกดิ
ถูก
<laughs> แล้วไอ้ชุดดำๆเนี่ย
เนี่ย350
เท่าไหร่นะ
350
350ต่อมือถือได้เลย
ใช่
แต่ยังไม่มีบลูทูธเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหรออันนี้ก็ต่อมือถือใช่ไหมต่อสาย
สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่แจ้งวัฒนะนะฮะ หมู่บ้านเมืองทองนิเวศน์1นะฮะ หมู่บ้านเมืองทองนิเวศน์1นะฮะ แจ้งวัฒนะ14นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะหน้าปากซอยเนาะถนนแจ้งวัฒนะ14เนาะ อันนี้จะเป็นบึงนะฮะบึงของหมู่บ้านนะฮะนี่ จะได้มาแถวนี้ประมาณสัก2 เดือนครั้งนะฮะ มาทำธุระนะฮะแถวเมืองทองเนาะ นี่แต่ก่อนมัน เขาเรียกอะไรนะมันเป็นบึงนะฮะบึง มันเป็นบึงนะฮะ วันนี้เขาขุดอะไรก็ไม่รู้นะ นี่นะฮะ ที่เขาขุดอะไรครับพี่ เขา
อ๋อลอกดินนะเขาเป็นที่เก็บน้ำ
อ๋อเหรอแต่ก่อนมันเต็มน้ำเต็มเลย
ใช่มันตื้น
อ๋อมันตื้น
แค่เมตรกว่า
เขาก็เลยลอกดิน
ลอกดินขึ้นมาให้ลึกประมาณสัก7 เมตรถึง
อ๋อให้ลึกหน่อย
ใช่
แล้วก็จะได้ปล่อยน้ำเข้าไป
ไปที่เก็บน้ำ
อ๋อแล้วนี่
รองรับน้ำ
น้ำเขาดูดไปไหนหมดฮะเนี่ย
มันตะอุด
เขาดูดเอาไปก่อน
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเขาขุดให้ลึกหน่อย
ใช่
แล้วก็จะได้ปล่อยน้ำเข้ามาอ๋อแต่ก่อนนี้น้ำมันเต็มเลยนะฮะ
ใช่ ใช่น้ำท่วมไงแต่ก่อนนี้น้ำท่วม
อ๋อมันเก็บน้ำได้น้อย
เพราะมันตื้นแค่เมตรกว่า
อ๋อครับผมก็เลยขุดอีกนะฮะ แต่ว่าที่ผมมาวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูตลาดนัดนู่นๆมีธงอยู่นะมีร่มอยู่ตรงนู้นนะฮะนู่นๆๆเดี๋ยวผมจะโหผมมาตรงนี้เลยเว้ยนี่ตรงนี้เป็นสวนนะฮะมีห้องน้ำด้วยนะของกทมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ไม่รู้อยู่ในเขตกทมหรืออะไรนะเพราะอยู่แจ้งวัฒนะ14นะฮะอยู่ฝั่ง กรุงเทพอะนะ เขตหลักสี่หรือเปล่าไม่แน่อันนี้เป็นห้องน้ำนะฮะเพิ่งสร้างเสร็จเนาะสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วเนาะ นี่นะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวนู่นตลาดนัดอยู่ตรงนู้นนะฮะนู่นๆที่เห็นอยู่นู่นนะเป็นร่มๆอยู่เดี๋ยวผมจะพาเดินไปแล้วกันผมจะพาเดินจากนี้ไปแล้วกันสบายๆเนาะ พาเดินไปแล้วก็ ดูบรรยากาศไปนะฮะน่ามาขี่จักรยานเนาะ ยังไม่เคยเอาจักรยานมาขี่เลยนะฮะรอบนี้เนาะรอบเนี้ย โอ้โหนี่ไกลเหมือนกันนะรอบนึง กิโลได้ไหมเนี่ย เนาะก็คือกำลังขุดอยู่นะฮะไปเดี๋ยวเราไปเดิน ดูจะได้ดูว่าถ้าเกิดมาเดินเที่ยวนะฮะรถยนต์ก็จอดกันตรงนี้นะฮะจอดอยู่ริมๆเนี่ยเนาะริมสวนเนี่ยเนาะ มอไซค์ก็จอด กันไปนะฮะมีที่จอดตรงไหนเนาะ นี่นะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดนัดมันมีตลาดนัดขายของนะแบกกระดินมีของกินเพียบเลย เนาะ วันนี้มาเดินสบายชิวๆนะฮะดูตลาดนัดกัน จะพาเดินเรียวๆเลยนะฮะผ่านสวนนี่แหละ เอากันเรียวๆเลยตรงนี้จะเป็นสวนนี่ห้องน้ำเขาทำสะอาดเนาะเพิ่งทำใหม่ นี่นะ สวนนี้สวยนะดูเลย ร่มรื่นมากนะ มีศาลด้วยเนาะ ศาลตายายศาลอะไรประมาณเนี้ยนะ อยู่ที่หมู่บ้านเมืองทองนิเวศน์1นะฮะ เมืองทองนิเวศน์1ถนนแจ้งวัฒนะ ซอย14นะที่ผมเห็นผ่านตาเมื่อกี้14อันนี้เป็นสวน สำหรับ ผู้สูงอายุเนาะ นี่นะร่มรื่นเนาะร่มรื่นมากเลยอะ ดูดิ ก็ทำดีนะ เคยมาครั้งสองครั้งเองนะฮะเพราะว่ามาทำธุระแถวเมืองทองก็เลยมาแวะหาอะไรกินแถวนี้นะฮะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะที่ถ่ายคลิปเนาะ ปกติมาไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะ นี่รถยนต์ก็จะจอดประมาณนี้นะ จอดเรียงๆเดี๋ยวผมพาไปเดินข้างในข้างนอกเลย เนี่ย เขาดูดน้ำออกนะตอนนั้นน้ำเต็มนี่นะ บอกตื้นไปหน่อย อยากให้ลึกกว่านี้นะ นี่นะทางเดินดีเนาะ ทางเดินดีนะฮะเนี่ยรถยนต์ก็จอดเป็นประมาณนี้นะฮะ คนที่มาขายของหรือมาตลาดเนาะ ก็จอดกันเห็นบอกว่าตลาดที่นี่มีมานานแล้วนะฮะ เคยถามแม่ค้าเนาะ เขาบอกว่ามี ก็ มีหลายหลายปีอะเป็น10หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะ นู่นฝั่งนู้นนะฮะจะเห็นละตลาดนะฮะตลาด ผมชอบมาหาซื้อของกินแถวนี้นะฮะวันก่อนผ่านมาเจอมะม่วงนะ ไม่ใช่วันก่อนปีที่แล้วด้วยซ้ำ นะฮะ มะม่วงโลละ15 บาทเงี้ย จัดไปเลยนะฮะมะม่วงสุกนะมะม่วงแก้ว ก็มอไซค์เขาก็จอดอย่างเงี้ยนะ คือจอดจะไปขวางหน้าบ้านใครก็พอเนาะ มอไซค์เขาก็จอดตามที่ว่างๆเนี่ยเนาะ ในซอยอะไรเงี้ย มันเหมือนตลาดคลองถมนะจริงๆมันมีสินค้าแบกกระดินเพียบเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะเนี่ยมอไซค์เขาจอดในซอยอย่างเงี้ย เนี่ยมีตรงไหนว่างๆเข้าไปจอดกันเนาะ นี่นะ เนาะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะมีของแบกกระดินขายนะของราคาถูก29 บาท30 บาท20 บาทอะไรพวกเนี้ยผลไม้ของกินเนาะ ทำเขื่อนด้วยนะ นี่นะ ทำเขื่อนด้วยนะ นี่นะ อ๋อทำประตูน้ำด้วยนะทำเขื่อนด้วยตรงนู้น อ่ะ วันนี้มาพอดีทำพอดีเลยนะ <laughs> น่าจะรองรับหน้าน้ำเนาะช่วง รองรับตอนช่วงที่ กลางปีเนาะหน้าน้ำ นี่โซนนี้ก็เป็นของขายนะฮะ พาไปดูนะพาไปดู เนี่ยมอไซค์ก็จอดในซอยอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ขนมเพียบเลยเว้ย นี่ตรงนี้นะฮะชั้นบนเนี่ยจะเป็นลานเนาะ ตรงนี้จะเป็นอาหารผลไม้ขายเนาะข้างล่าง มีถังแตกด้วยนะถังขนมถังแตกด้วย นี่ข้างบนก็จะเป็นลานเนี่ยมี พระด้วยนะฮะ มีแบบเช่าพระกันด้วยนะ นี่นะ เป็นลานอย่างนี้นะ นี่นะฮะ เป็นตลาดเช้านะฮะขายเฉพาะตอนเช้าเนาะ นานๆจะเจอตลาดเช้าทีนะส่วนใหญ่จะไปตลาดนัดจะเจอเย็นๆเนาะ ตลาดเย็นๆประเภทแบบค่ำๆดึกๆนะฮะ อันนี้เจอตลาดเช้านะฮะ เนี่ยจะขายอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นลานเนี่ยลานให้ มาตั้งแบกระดินขายเลยนะอย่างงี้ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะมันฟ้ามันครึ้มๆเนาะ เหมือนฝนจะตกเนี่ย เสื้อผ้า20 บาท นะฮะ โอ้หมวกหมวก หมวกหมวก หมวกเพียบหมวกเพียบ หมวกสวยๆเลย นี่นะกระเป๋าเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะ วันนี้ของไม่เยอะเนาะ ดูบรรยากาศมันครึ้มๆนะนี่ตรงนี้ นะฮะเขาขุดกันอยู่ เนาะ ปกติสวยนะ คราวที่แล้วมายังไม่ขุดเนี่ยโอ้โหน้ำนะแต่ว่าเรามองไม่เห็นดินข้างล่างนะเขาบอกตื้นก็ขุดให้ลึกหน่อยเนาะ จะได้หน้าน้ำจะได้เก็บ นี่นะฮะ วันนี้มาไม่เต็มลานเนาะ ปกติวันนั้นวันก่อนมาเต็มลานเลยนะผมว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะนะ อ๋อโซนนี้ทำหลังคาให้ด้วยนะเนี่ย โซนนี้ก็ทำหลังคาให้นะเนี่ย นี่นะฮะวางกองอย่างนี้ ถามรปภเขาดีกว่า เดี๋ยวถามรปภให้ฮะ ถามคนดูแลตลาดเนาะ โอ้โหนี่หม้อ อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ลำโพงนะ <laughs> ซาวบาร์ น่ารักดี
100เลยป๋าอันนั้น
ซาวบาร์
100ครับ เอาไป80เลย แต่ไม่แถมสายชาร์จนะป๋า
นี่เนี่ย
เพราะมันไม่มี
หาฐานชาร์จเองโอ้โหขายลอตเตอรี่ด้วย
ดังดีนะ ครับ
โอ้โหขายแผงด้วยสุดยอด นี่นะ เอ้นี่ขายทุกวันป่ะเนี่ย
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันตอนเช้า
ใช่ตอนเช้า
ตอนช่วงเช้าใช่ไหมฮะเสาร์อาทิตย์ขายไหมนี่
ฮะ
เสาร์อาทิตย์ขายไหมฮะ
ต่ออาทิตย์บางอาทิตย์ขายถ้ามีที่ก็ขาย
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าไม่ส่วนมากมันเป็นที่ประจำทั้งหมด
อ๋อวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ใช่
เต็มเลย
เต็มนี่หมด
โอ้โหมีหน้าวันนี้มาทำวันธรรมดา <laughs> วันอังคารนะแต่ว่ามีขายทุกวัน
นี่ขายทุกวัน
ขายทุกวันโอ้โหขยันนะโอ้โหนี่ ขายแผงแล้วขายลอตเตอรี่ด้วย <laughs> แหม นี่นะฮะวางของขายขายลอตเตอรี่ด้วย สุดๆนี่ นี่นะฮะใครอยากมาขายได้นะ นี่รองเท้าก็มีนะฮะรองเท้ามือสองนะโอ้โหดีๆงั้นเลย เฮ้ยรองเท้ามือสองสวยๆนะ นี่นะฮะตรงนี้คือถนนในหมู่บ้านนะฮะ ตรงนี้ถนนในหมู่บ้านนะ จอดมอไซค์นี่ก็เป็นตลาดนะฮะเป็นตลาดกลางหมู่บ้านเนาะ นี่เขาขายแล้วเนี่ยกระเพาะปลาโอ้โหกระเพาะปลานี่ขายบนรถอย่างนี้เลยนะ สุดๆจริง นี่นะฮะก็อันนี้เป็นหมู่บ้านเนาะ อยู่หลักสี่นะเมืองทองนิเวศ1อ๋ออยู่ขึ้นกับเขตหลักสี่นี่เนาะเนี่ยป้ายอย่างเงี้ย เนาะเมืองทองนิเวศ1หลักสี่ เดี๋ยวถามพี่ดีกว่า
น้ำหมดด้วยพี่
พี่โทษครับอันนี้เปิดขายทุกวันป่ะครับเนี่ย
นะ
ในตลาดเนี่ย
ทุกวันครับ
ทุกวันเหรอเฉพาะตอนเช้า
ใช่ตอนเช้าอย่างเดียว
ถึงกี่โมงฮะ
ประมาณนัก10 โมงก็วายแล้ว
อ๋อ10 โมงก็วายละอ่ะแล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ตลาด ใช่ เสาร์อาทิตย์ก็มีนะ
เสาร์อาทิตย์มี
ก็มีทุกวัน
คนเยอะไหมเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์จะเยอะ
เสาร์อาทิตย์ร้านเยอะหน่อยใช่ไหม
ร้านเยอะ
อ๋อขายตรงนี้อันนี้คือขายแบกดิน เหรอ อ๋อ นะเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดู นี่นะฮะ อ๋อแล้วถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าจะมาขายก็ติดต่อตลาดได้
ใช่เดี๋ยวเขาอยู่เนี่ยอยู่ที่ติดต่อใช่
มีตรงนั้นอ๋อติดต่อจะมาเช่าแผงขายก็ได้ติดต่อใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
โอเคไม่แพงเนาะ
ครับครับไม่แพง
นะไม่น่าแพงนะ นี่นะเมื่อกี้เขาเรียกอะไรผมอ่ะ เนี่ยมาดูอะไรเอ่ย นี่นะฮะ นี่ โอ้นี่เครื่องเสียงเพียบเลยนะฮะ มา โอ้โหนี่มาขายทุกวันป่ะครับเนี่ย
ทุกวันครับผม
เสาร์อาทิตย์มาไหม
มาครับผม
เสาร์อาทิตย์ก็มาใช่ไหม
แต่วันนี้เป็นคนเยอะอยู่
อ๋อคนเยอะ
ครับผม
เต็มนี่เลยแต่เมื่อกี้เรียกให้ผมมาดูอะไรเครื่องเสียงเนี่ยเหรอ
เยอะครับ
อ๋อตัวเท่าไหร่มั้งเนี่ย
ไม่หรอกว่า
ฮะ
เรียกพี่ไป เอาร้านลงหน่อย
เหรอร้านไหนลง นะอันนี้เหรอ อันนี้เครื่องเสียงเนี่ยนะคุณขายเท่าไหร่เนี่ย
นะครับ
เนี่ยชุดเนี่ยชุดที่เปิดอยู่เนี่ย
ทีนี้500เอง
ฮะ
500
500โอ้โห
แพง
ฮะ ถูกดิ <laughs> แล้วไอ้ชุดดำๆเนี่ย
ถูก เนี่ย350
เท่าไหร่นะ350ต่อมือถือได้เลย
ใช่
แต่ยังไม่มีบลูทูธเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหรออันนี้ก็ต่อมือถือใช่ไหม
ได้
ต่อสาย
ช่วงงานได้
โอ้500กับ350อย่างถูกเลยนี่ผมว่าต่อไปคุณต้องเอามาเยอะๆแล้วมั้งเนี่ยไม่พอขายเนี่ย ฮะ
ยังไม่ได้ขายเลย
ยังไม่ได้ขายเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีคนตามมาไม่ต้องกลัว
ไม่พอขาย ครับผม
หมู่บ้านเมืองทองนิเวศ1นะคุณมาทุกวันเหรอ
มาทุกวันครับผม
แผงประจำมะเนี่ย
ประจำครับ
ต่อไปต้องหามาเยอะๆแล้วนะเนี่ยเนี่ยโทรศัพท์ก็มีนะฮะเนี่ย ตัวส่งโทรศัพท์เนี่ย นี่ กระเป๋านี่คุณขายหลายอย่างนะ เตาแก๊สก็มีนะปิกนิกนี่โอ้โหนี่สุดยอดใครที่ชอบเดินมาดูนะ โอ้นี่ยัง safety cut ยังมีเลยอ่ะ โอ้นี่รีโมทนะฮะ เขาเรียกว่าขายจิปาถะเลยนะ นี่
หลากหลาย
มาดูได้นะมาดูได้ อันนี้ก็500 บาทเองอ่ะเสียงอย่างเงี้ยลองมาเดินดูนะฮะเมืองทองเนาะ หมู่บ้านเมืองทองเดี๋ยวผมปักแผนที่ไว้ให้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก นะนี่มีวันนี้ไม่เต็มเนาะวันนี้ร้านไม่เต็มนะ ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์น่าจะเต็มกว่านี้เนาะเต็มแบบแทบจะแน่นเลยมั้ง
คนน้อยเพราะเราที่คนเยอะเต็มเลย
เหมือนกับพวกตลาดชลประทานเนาะ
ใช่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 
ไปหลายที่ป่ะเนี่ย
ไปสองที่โกสุม
ฮะ
ไปโกสุมกับที่นี่ครับ
อ๋อแถวที่นี่เอ้ยโกสุมก็มีเหรอ
ใช่ครับโกสุมตอนเย็นตอนเย็นตลาดโกสุมตอนเย็น
โกสุมอยู่ไหนครับเนี่ย ตรงไหน
ตลาดโกสุมครับ
เผื่อมีสมาชิกอยากไป
ก็ไป เลาะข้างวัดไผ่เขียวก็ออกขวา
อ๋อไปทางนี้ได้
ใช่ครับ
อยู่แถวนี้เอง
ใช่ครับอยู่ใกล้กัน
อ๋อมีแต่มีตอนเย็นแต่ตอนเช้ามาที่นี่
ครับ ตลาดนั้น
อ๋อทุกวันนะโอเคขอบคุณครับ นี่นะฮะ ตรงนี้โล่งๆหน่อยนะผมมาวันอังคารนะวันนี้วันอังคาร ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ผมว่าน่าจะเต็มอ่ะ นี่เลยเนี่ย โอ้โหวิทยุบังคับ วิทยุบังคับนะฮะ แล้วตัวรถมันไปอยู่ไหนนี่
อ๋อตัวไม่อยู่ครับพี่
อ๋อตัวเอาแต่ตัวบังคับไปก่อน นะไปจูนสัญญาณเอานะฮะ มีเลนส์ด้วย ขายหลายอย่างกันนะฮะ เพียบ นะ โอ้โหกล้วยก็มีโอ้กล้วยเขาก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะกล้วยมาเป็นสวนเลยมั้ง ประมาณนี้นะฮะแว่นก็มีเนาะ แว่นจานก็มีจานสวยๆก็มี นะ ผมเคยมานะเจอเครื่องเสียงด้วยนะเนี่ยอันนี้ตุ๊กตาอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ น่ารักจริง <laughs> น่ารักมากนะฮะ
ไม่แพงครับพี่ตัว 20 บาท
เนาะ โอ้หลายอย่างเลยนะครับผมเท่มากนะเหมือนจอห์นเลนนอนเลยเนี่ย นะเล่นดนตรีป่ะครับเนี่ย
ไม่ได้เล่นครับ
เหรอโอ้เหมือนเลยนะเหมือนจอห์นเลนนอนเลยอะเท่มาก โอ้นี่ อันนี้ก็รองเท้ามือสองนะคู่ละ100เนี่ย 100 เดียว โอ้โห นะก็แบรนด์ดีๆเดี๋ยวนี้ก็เป็นทางเลือกนะฮะสินค้ามือสองสภาพดีๆเนาะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบว่าประหยัดเงินเนาะเศรษฐกิจเนาะตรงนี้มีศาลนะฮะศาลพระพรหมเนาะ ครับผมพระพรหมนี่ใช่ฮะศาลพระพรหมเนาะ นี่ฮะศาลพระพรหมของหมู่บ้านนะครับ นี่นะฮะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาวันเสาร์อาทิตย์ดีกว่านะของเยอะๆจะได้มาดูเนาะวันนี้ของน้อยไปหน่อยวันธรรมดาเนาะแต่ว่า ใครที่อยากขายของที่นี่ก็มาได้เนาะ เนี่ยเพิ่งมาลงนะจริงๆอ่ะประมาณถึง10 โมงนะเขาบอก10 โมงก็วายแล้ว เป็นตลาดเช้านะฮะเหมือนตลาดกรมชลเนาะ ไม่ค่อยหาไม่ค่อยได้นะตลาดเช้าน้อยส่วนใหญ่ตลาดจะขายตอนเย็น เนาะตลาดนัดใหญ่ๆจะเปิดตอนเย็นเนาะสังกะสีมั่งอะไรเนี่ยตลาดไทยอะไรเงี้ย ก็มีกรมชลนะฮะที่ขายเช้านะ กรมชลนะฮะประมาณนี้ นี่นะฮะ อยากกินข้าวก็ประมาณนี้ โอเคนะฮะไปเดี๋ยวเดินไปทางนู้น ที่ใส่กล้องเยอะไปหน่อยขออภัยด้วยนะฮะ ที่ต้องใส่กล้องนะ มองไปนู่นหลบนู่นหลบนี่นะใส่กล้องเยอะไปหน่อย อ่ะเนี่ยนะครับโอ้ดูกล้วยทอดกล้วยทอดพี่ โอ้ตรงนู้นก็ยังมีนะ โอ้ตรงนู้นเยอะเว้ย ไปไกลเลย ฝั่งนู้น ตรงนี้นะฮะตรงนี้แจ้งวัฒนะ14นะฮะตรงเข้ามาจากทางเนี้ยเนี่ยตรงเข้ามาเลยนะผ่านป้อมเมืองทองตรงนู้นนะป้อมหมู่บ้านนะฮะป้อมหมู่บ้าน โอ้ฝั่งนู้นมีอะไรวะเนี่ยไม่เคยไปเลย ข้ามไปดูฝั่งนู้นหน่อยนะฮะ